ของฉันไม่เปลี่ยนแปลง แม้วันคื
ก็คง
นจะไร้แสง
ประชาสัมพันธ์อีกนิดนะครับเรื่องห้องน้ำอยู่ฝั่งขวามือของผมนะครับเต็นท์สีสีขาวตรงนั้นจะมีจุดชาร์จแบตด้วยลานกางเต็นท์ด้วย
โปรดจงรู้ฉันอยู่เคียงข้างเธอ อยู่ตรงนี้
ลานกางเต็นท์ก็คืออยู่ด้านหลังของหน้างานนะครับ
อยู่ที่ไหน อยู่กับใจ
แต่เป็นแปลงแรกเลย
ที่ยังรักเธอ
เอ
อ้อนว่อนฟ้าสถิตอยู่กับเธอ
อ
ยามเมื่อเธอต้องอ่อนล้า หากวันนี้ไม่เป็นดังใจ ไม่เป็นไรยังมีพรุ่งนี้เสมอ ขอแค่เธอจงยิ้มสู้ไว้สักวันจะเป็นวันของ
ก็ขอ เวลาสักแป๊บนะครับ นี่วงนี้ผมขอแนะนำเลยนะครับวงบักมี่เหิ่มนะครับนี่มาปีที่แล้วก็สนุก เหมือนกันเช่นกัน โอเค โอเคโอเค
แม้เวลา จะล่วงเลยไป ใจของฉันไม่เปลี่ยนแปลง แม้วันคืนจะไร้แสงโปรดจงรู้